สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับ มื้อนี้กินตำอีกแล้วพี่น้อง ตำ จักเอิ้นว่าตำอีหยังเด้ออันนี้เด้อ ตำบักถั่วใส่มาม่า ใส่ทะเล ใส่ตีนไก่ เอาเป็นว่ามีหยังก็ใส่ครับ ตำอันนี้ ค้นหาในตู้เย็นนะ ใส่เลยครับ แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อครับ คือเก่านะครับ อันนี้มีปิ้งไก่นำครับ หีบละ 20 บาท มีแต่กระดูกนะครับ อ่ะ พี่น้อง เอามาเดี๋ยวขอคุเละคุเละเบิ่งก่อนเด้อ นี่โชว์ฝีมือเองอีกแล้วครับ อ่ะ พี่น้อง ลองซิมเบิ่งก่อนจักบาดเด้อ รสชาติโอเค มาเด้อครับ มากินกับบ่าวเดียร์ จานใหญ่ๆ ครับ เลิกโอมาเดิกครับพี่น้อง กลับมาน้ำบ่ทันอาบอยู่ หิวข้าว หิวข้าวก่อน แซ่บครับพี่น้องนะ ปลาหมึก ไก่หีบละ 20 ครับ โอ้ บ่าวเดียร์สิกินข้าวเหนียวเบิดบ่เนาะ มาพี่น้อง มาม่าสองก้อน ขอใส่ห่อที่สองก่อนเด้อครับ เผ็ดอยู่ครับ จักสิเอิ้นว่าตำหยังล่ะพี่น้อง ตำหยังก็ได้ บ่าวเดียร์มักกินนะครับ ว่าแต่ตำบักพริกขึ้น ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรสนี่กินได้เบิดครับ บ่ว่าแม่นหยังก็ได้ บ่าวเดียร์ไปตลาดเมื่อกี้ ได้อาหารอีสานแนวหนึ่งมาครับ แต่บ่บอกเด้ว่าสิเป็นหยัง มื้ออื่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผู้ใดก็ฮู้จักอาหารชนิดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ เฮ็ดสู่กิน 3,000 กีบพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว แซ่บครับ เผ็ดเนาะ ฮู้ว่าเผ็ดก็อย่าใส่หลายติ บ่าวเดียร์แม่นบ่ กินตำบ่เผ็ด มันบ่แม่นตำพี่น้อง จักเป็นจั่งใด ปิ้งไก่มาบ่แตะมื้อนี้พี่น้อง ไว้ห่อข้าวไปกินมื้ออื่นก็ได้ ปิ้งไก่บ่ยาก แซ่บพี่น้อง คนอยู่เมืองนอกนี่เขาหนาวบ่พี่น้อง คืออยากสัมผัสบรรยากาศหนาวๆ แท้ อากาศหนาวเป็นแบบใดเนี่ย เมืองไทยลืมหมดละ เล็บมือนางครับ โอ้ อิ่มครับพี่น้อง โอ้ แซ่บ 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 เดี๋ยวปิ้งไก่นี่เอาไว้แช่ตู้เย็นไว้เวฟห่อข้าวมื้ออื่นนะครับ ข้าวเหนียวเหลือห่อหนึ่ง เดี๋ยวผมก็เวฟได้นะครับ เวฟเข้าไมโครเวฟได้นะ โอ้ สำหรับมื้อนี้อิ่มครับ แซ่บอีหลี จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วก็การติดตามช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม ก็สิมีช่องนี้มีเฮ็ดอยู่สองคนนะครับ มีมาดามหน่อยนะครับ แล้วก็บ่าวเดียร์นะครับ เป็นลูกชายมาดามหน่อยนะครับ จั่งใดก็คนติดตามช่องนี้ก็สิได้เบิ่งทั้งสองอย่างทั้งสองแบบเลยนะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่นะครับ กับทีมงานบ่าวเดียร์แล้วก็มาดามหน่อยนะครับ เพิ่นได้ไอโฟน 12 มา เพิ่นถ่ายคลิปแล้วมันแจ้งโพด เทิงเสียงบ่ดี เทิงหยัง เพิ่นยังปรับบ่ทันเป็นครับ จั่งใดก็ฝากเบิ่งเพิ่นแหน่เด้อครับ ผู้ใดฮู้วิธีการเฮ็ด วิธีการตั้งค่าอิหยังนะ ฝากบอกมาดามหน่อยนะครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับผม